รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของทฤษฎีในทางพัฒนาการสมองอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าเซลล์กระจกเงา เซลล์กระจกเงาเป็นอย่างไร เราพบว่าเซลล์กระจกเงานั้นมีและการมีการทำงานอยู่ในสมองของเด็กด้วย เซลล์กระจกเงานี้ทำให้เราเข้าใจพัฒนาการของเด็กอย่างไร เข้าใจการเรียนรู้ของเด็กอย่างไร วันนี้วิทยากรของเรานายแพทย์อุดมเพชรสังหารผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพเด็กและเยาวชน สถาบันครอบครัวรักลูกค่ะ
ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองย้อนกลับไปตอนที่เรายังเป็นเด็กๆจำได้ไหมครับว่าบางทีเนี่ยเราก็ไปหยิบอะไรก็ไม่รู้มาเล่น เล่นเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงเล่นกับเพื่อน ซึ่งความรู้สึกเนี่ยผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนคงจำได้ว่าเรามีความรู้สึกยังไงมีความสุขยังไง แต่ว่าการเล่นแบบนี้นะครับในทางวิทยาศาสตร์เรามองว่าการเล่นแบบนี้มีความสำคัญมากไม่ใช่เพียงแค่ทำให้เด็กสนุก การเล่นบทบาทสมมุติก็คือการสมมุติว่าตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่เป็นตำรวจเป็นหมอ มันเป็นกระบวนการของการเลียนแบบบทบาทของคนคนนั้น มันทำให้เราเกิดความเข้าใจว่าบทบาทอย่างนั้นเนี่ยอย่างเล่นเป็นแม่บ้านทำกับข้าวเหมือนที่เห็นคุณแม่ทำมันจะทำให้เกิดความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างว่าการเป็นแม่บ้านเนี่ยมันหนักยังไงมันเบายังไงในสมองมนุษย์มีเซลล์ชนิดหนึ่งเราเรียกว่าเซลล์กระจกเงา มันทำหน้าที่นี้แหละครับการที่เราได้ทดลองทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในบทบาทของคนอื่นมันจะทำให้เราเข้าใจคนอื่นและสุดท้ายมันก็นำมาสู่การตัดสินใจของเราเองว่าเราควรจะเลือกบทบาทของตัวเราเองยังไงเพราะฉะนั้นการเล่นบทบาทสมมุติในเด็กเนี่ยจะมีความสำคัญมากนอกเหนือจากความสุขซึ่งผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ระลึกได้ว่าการเล่นบทบาทสมมุตินี่มีความสุขยังไงปล่อยให้ลูกเล่นครับ
เซลล์กระจกเงานี่เองซึ่งทำให้เราในตอนหลังมาสังเกตเห็นว่า ลูกมีวิธีการพูดภาษาที่พูดท่าทางที่พูดวิธีการทำงานอย่างแต่ละอย่างมีท่าทางประกอบสิ่งต่างๆเหมือนกับที่เราเคยทำต่อหน้าลูก บางทีหลายครอบครัวสะท้อนใจว่าถ้ารู้อย่างนี้มาก่อนว่าเด็กมีเซลล์กระจกเงาซึ่งกำลังทำงานอยู่อย่างขยันขันแข็งในตอนที่เขายังเล็กๆนั้น เราคงจะพยายามทำอะไรที่เหมาะสมแสดงอะไรที่เหมาะสมนึกถึงเรื่องที่นำมาพูดต่อหน้าลูกที่เหมาะสมมากขึ้น เพื่อว่าเขาจะนำไปใช้เป็นลักษณะของเขาได้ต่อไป พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน ผู้จัดจำหน่ายผ้าอ้อมเด็กโคโดโมะเนเปีย